ทีนี้ตรงตำแหน่งนี้ค่ะที่เป็นปลายแขนนี้นะกับตรงนี้เราต้องทำการเขียนขนาดค่ะของแขนเสื้อที่เราจะใช้นะคะว่าเราจะทำการรูดตรงนี้เท่าไหร่แล้วก็ นะตรงนี้ที่จะรูดเข้าตรงส่วนที่เป็นปลายแขนเท่าไหร่นะคะ อย่างตรงตำแหน่งนี้นะคะครูก็จะใช้ขนาดของช่วงลำแขนของตัวคนใส่เป็นเกณฑ์ค่ะอย่างตัวนี้ตอนนั้นเรากำหนดไว้ว่า26เซนเนาะที่เป็นขนาดลำแขนของคนใส่นะคะครูก็เลยจะใช้ตรงนี้ค่ะเป็นขนาด ของการรูด ปลายแขนตรงนี้นะคะ26เซนเท่ากันครูก็จะเรียกว่ารูด26นะวิธีจำก็เลยง่ายหน่อยนะคะก็คือใช้ลำแขนเป็นเกณฑ์ในการรูดเนาะ จากนั้นตรงนี้ค่ะพอเราจะรูดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องมีการทำกระดุมห่วงนะคะในการเจาะพื้นที่ตรงส่วนนี้เข้ามาด้วยนะ เราก็จะวัดจากตรงส่วนที่เป็นด้านข้างนี้นะเข้ามาค่ะ8เซน เอาไม้บรรทัดวางค่ะตั้งฉากกับเส้นโค้งที่เราทำเอาไว้นี้นะแล้วขีดเส้นขึ้นไป จากนั้นก็วัดออกมาให้ได้8เซนเท่ากัน แบบนี้ ตรงนี้นะเราจะใช้วิธีกุ้นเจาะเอานะคะบางคนเขาก็เลยจะใช้วิธีแต่งเป็น เหมือนกับหยดน้ำอะค่ะขึ้นมาตรงนี้ก็จะมีขนาดประมาณ1กระเบียดพอดีนะคะซ้ายขวาเนี่ย1กระเบียดพอดีตรงนี้เราจะใช้วิธีกุ้นขนาด1กระเบียดในการสร้างนะคะตรงส่วนนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นกระดุมห่วง จากนั้น เราก็จะมาเขียนกำหนดขนาดด้านบนเช่นเดียวกันนะคะซึ่งตรงส่วนนี้นะคะเราก็ให้มาเช็คจากแขนเสื้อที่เราสร้างนะคะเพราะว่าตัวนี้มีการขยายไปแล้วนะก็มาเช็คจากเสื้อตำแหน่งที่เราจะนำมาประกอบเข้าไปนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้เขียน อธิบายให้กับ ช่างที่เป็นคนเย็บเสื้อนะคะ ได้รู้เนาะ อย่างตัวนี้เนี่ยของครูจะอยู่ที่ 23.5 นะคะเราก็มาเขียนตรงนี้ 23.5 รูด 23.5 นะคะก็เขียนไปว่า รูด เหลือ 23.5 แบบนี้นะคะอันนี้ก็เขียนไว้ด้วยว่า ต่อแขน ชิ้นบนนะคะตรงนี้ก็เขียนไว้หน่อยว่าเป็นปลายแขน แบบนี้นะ อย่าลืมนะคะ ตรงนี้เนี่ยต้องมีคำอธิบายว่าเป็นชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเอาไว้อย่างนี้นะคะเวลานำมาเข้าอะค่ะจะได้ไม่พลาดนะ อันนี้ก็เป็นการเสร็จแล้วนะคะกับการทำตรงส่วนที่เป็นชิ้นแขนเสื้อนะคะคลิปต่อไปจะเป็นในส่วนของการ ตัดส่วนที่เป็นซับในกับส่วนที่เป็นการตกแต่งเพิ่มเติมบางส่วนต่อนะคะ